สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเปิดกล่องสุ่มกันอีกแล้วนะคะ วันนี้จะเป็นกล่องสุ่มของร้าน First Shop นะคะ อันนี้เราเอฟมาทั้งหมดมี 2 กล่องเนาะ อาจจะมองไม่ค่อยชัดนะคะ มันจะมืดๆนิดนึง เป็นกล่องสุ่มราคา 89 บาทนะคะ ไม่แน่ใจว่าจะได้เป็นอะไรนะคะ เป็นสุ่มแบบของกินของใช้นะคะ โอเค ไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ ว่าเราจะได้อะไรบ้างนะ อาจจะไม่ถนัดนิดนึงนะ วันนี้ไม่ได้ตั้งกล้องเลย กล่องไม่ใหญ่นะคะ เป็นกล่องเล็กๆพอประมาณ มีดก็ไม่ค่อยคมด้วยสิ มาดูกันดีกว่ากล่องแรกจะได้อะไรนะคะ อันนี้กล่องละ 89 บาทนะคะ ย้ำอีกรอบหนึ่งจากร้าน First Shop นะ คาดว่าน่าจะเป็นแก้วค่ะ ชิ้นแรก เป็น โอเค ชิ้นแรกรู้สึกว่าจะเป็นแก้วเก็บความเย็นนะคะ แก้วเก็บความเย็น 1 ใบ ภาพจะไม่ค่อยชัดหน่อยเนาะ ชิ้นที่2 รู้สึกว่าจะเป็น เยลลี่ดีโดนะคะเนี่ย เยลลี่ที่แช่ตู้เย็นของยี่ห้อดีโดนะคะ ต่อไปเป็นกระดาษทิชชู่นะคะ โดเรมอน 1 อัน แล้วก็เป็นทิชชู่เปียกเป็ด อะไรอีก อันนี้ อ๋อ อันนี้ก็เป็นเยลลี่เหมือนกันนะ เยลลี่ซองค่ะ 1 ซอง <laughs> บ๊วยอีก 4 เม็ด โอเค กล่องแรกหมดแล้วนะคะ ต่อไปเราไปดูกล่องที่2กันเลยดีกว่า ช่วงนี้อาจจะไม่ค่อยได้ลงคลิปเท่าไหร่นะคะ พยายามจะหา กล่องสุ่มจากร้านอื่นๆ เพื่อที่จะหลากหลายมากขึ้น อันนี้เป็นราคา 89 บาทนะคะ โดยรวมกล่องแรกก็คือ ก็คุ้มอยู่แหละ เนาะ ได้แก้วเก็บความเย็นมา ราคา 89 บาท มาดูกล่องที่ 2 ค่ะ กล่องที่ 2 ได้ยางรัดผมนะคะ นี่อะไรอะเยลลี่ไข่ดาว เยลลี่ไข่ดาวนะ แล้วก็ได้บ๊วยเม็ดเล็กๆมา ได้เหมือนกล่องแรกนะ บ๊วยเม็ดเล็กๆ ได้มาประมาณ 4-5 เม็ด อันนี้เป็นอะไรเอ่ย น้ำยาปรับผ้านุ่มดีนี่นะคะ 1 ห่อ บ๊วยอีก 1 เม็ด อันนี้อะไรอ่ะ อะไรเอ่ย ยางรัดผม ได้ยางรัดผมมาเป็นแผงเลย <laughs> เต็มเลยค่ะ เมื่อกี้ก็ได้หนังยางนะ อันนี้ก็เป็นยางรัดผมอีกนะคะ ยางรัดผมแฟชั่นนะ ต่อไปได้อะไรอีกหนึ่งอย่างนะ จากที่มองเป็นลำไยกระป๋องนะคะ ลำไยกระป๋องหนึ่งกระป๋องนะคะ ไม่ได้แกะออกมาเนาะ อันนี้แต่พอมองเห็นได้เป็นลำไยกระป๋องนะคะ ลำไยกระป๋อง อีกหนึ่งอันอะไร ห้า เท่าที่มองเห็นคร่าวๆคือปลากระป๋องค่ะ ปลากระป๋อง 2 กระป๋องนะ แล้วก็จะเป็นอะไรก็ไม่รู้เนี่ย อันเนี้ย ไม่รู้อะไรอ่ะ ใครรู้จักบ้าง <laughs> ไม่รู้อะไรอ่ะ ต้องไปแปลดูนะคะเนี่ย ได้มาประมาณแผงนึงอะ ได้มาประมาณเดี๋ยวนะ กี่ซองเนี่ย 2 4 6 ซอง 7 ซองค่ะ ได้มา 7 ซอง ไม่รู้อะไรนะ ก็บ๊วยอีกเม็ดหนึ่ง โอเคค่ะ โดยรวมๆก็ 2 กล่องก็ถือว่าคุ้มนะคะ ราคาเกิน 89 บาททั้ง 2 กล่องเลยนะ ถ้าถูกใจคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะที่ชมคลิปนี้นะคะ แล้วต่อไปจะหาคลิปดีๆมาให้เพื่อนๆได้ชมอีก ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ